มันไปด่วนตกบนแล้วเนี่ย
นี่มานั่งตรงนี้อ่ะมานั่งรอบนี้อยู่ตรงเนี้ย
อ่านี่ครับ เอาตังค์อ่ะมา ตักเออ ไปใจกินข้าวเออกินกลับไปแล้ว ไอ้บัวครับ เอาเลยเพื่อน ก็มาเอา
เดี๋ยวใจเย็น
อ่าฮ่าฮ่า
แม่ยังไม่ทันขยับตัวเลย
ใครเด็กกันบ้างเมื่อกี้
ก่อนไงก็ก็
มีซ่อมเลยนะ
ก็ไม่เยอะ
ก็เอาข้าวสารนะเออเออนิดเดียว
เอาถุงเลยถังอ่ะ
เฮ้ยมึงมองไปดิ
ไม่เป็นไร
เอากินเลยเว้ย
โดดเลย
กินเลยกินเลยเว้ย
เฮ้ย เดี๋ยวหยิบไปเยอะๆเดี๋ยวคนนู่นมั่งนี่มั่ง
ใช่ใช่
เอาไปดิครับ
ใช่ครับ
คนหนักใช้แว่น
มันใช้แว่น ตกมันคิดว่า ลืมเนี่ยนี่เนี่ย เค็มไม่เค็มเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาตังค์ขึ้นมาเลย
ไม่เค็มมันก็หวาน
เก็บก็หวานเนี่ย
หวานดี
เป็นเรื่องไม่เค็มก็หวาน
สามรสพอ สามกระเทียมพร้อมพร้อม
ลุงไปลุงมาเหมือนทานนะ จริง
ก็ไม่คือละดำ
ทำไว้ทำเองเลยมั้ง
เออยืนเนี่ยมันรำคาญนะกัน
มันมันนึกร้านไปแล้วรับไม่ได้นะ
นี่ยังไม่ได้ไปผ่านะ
อร่อยบอกต่อ
อืมตอบไหม